อะไรคะ <laughs> อะไรลูกมันรำคาญเหรอลูกมันรำคาญเหรอลูก แม่เอาชุดอะไรมาให้หนูใส่เนี่ย อ๋อชุดก็ใหญ่ด้วย และชุดก็ใหญ่ด้วย ใช่ไหม รำคาญเหรอลูก อืม อืมใส่ไปให้คุณยายดูไงลูก ให้คุณยายดู มันรำคาญมากเลยเหรอคะ ฮ่าเลยเหรอ มีเลยนะ ดูสิ เอ้ยเจ๊เอ เจ๊เอ เจ๊เอ อะไรลูก ทำหน้าสวยๆเลยสิคะ นี่ไหนหันหลังสิมาหันหลังสิ ไหนโชว์หลังหน่อยสิ มาโชว์หลังหน่อยว้ายอ้ายขอโทษค่ะขอโทษ คว่ำเลยเหรอลูกว้าย มีเอฟเฟกต์ด้วย หนูใส่ชุดไทยคว่ำเลยเหรอลูก อืม ใช่ อะมันรกจังเลยอะคุณแม่ อะไรแดงๆอะลูก หืม เพลงมันจบแล้วเหรอ หืมหันหน้ามานี้ มีเลยนะ หันให้คุณยายหน่อยลูกหนูความเก่งแล้วเนอะ แต่หนูคว่ำเองยังไม่ได้มันติดตูด มันหนักตูดเอ้ยเอาถุงออกให้ มันรกจริงๆเลยเพิ่งแกะกล่อง เออมันรกจริงๆเลย ฮะ มีเลยนะ มีเลยนะ เออหนูใส่เต็มยศเลยเหรอลูกชุดไทยเหรอลูก ใส่ชุดไทยคว่ำเลยเหรอลูก อืม ว้ายน้ำจิ้มหก